ดวงชะตาของคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ สายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เส้นวิ่งมามันจบ บ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันมังกร159สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นนิยายคำทำนายก็ได้ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แม่ย่าให้เอ็งรวย อย่าคิดลองดี แต่สำหรับสายลายมือกากบาทเรารู้กันอยู่แล้ว เราเจอกันมาอยู่แล้วครับสำหรับใครบางคน มันก็ไม่ทุกคนหรอกครับ แต่ให้ทำยังไง ส่วนมากจะต้องเจอดี เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ แม่ย่า นะครับท่านพ่อท่านย่าท่านปู่ท่านย่า บางคนอาจจะบอกว่าคืออะไรเหรอท่านปู่ท่านย่า ท่านเป็นเทพธิดานางฟ้านั่นเอง เทพธิดานางฟ้าที่มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวท่าน จะคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตา นะครับท่านปู่ท่านย่าทำไมยังสาวยังสวยยังสด เพราะว่าโลกแห่งสวรรค์วิมาน นะครับเทวดานางฟ้าไม่มีคำว่าแก่ ไม่มีคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีคำว่า ต้องกินข้าวต้องนอนหลับ นะครับนอนหลับอาจจะมีนะครับแต่ว่าการที่มีความทุกข์เหมือนมนุษย์โลกเรานั้นคงไม่มี นะครับขับถ่าย หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่านะครับปัญหาต่างๆนะครับ ต้องมีวิธีเข้ามาช่วยเหลือเยอะแยะมากมายอย่างเช่นการเดินทางก็ต้องมีรถยนต์ มีบ้านที่อยู่อาศัย นะครับแต่สำหรับเทพเทวดานางฟ้าแล้ว มีวิมานเป็นของตัวเอง ถ้าเปรียบกับเทวดาชั้นฟ้านะครับอยู่บนสวรรค์นะครับไม่ใช่เทวดาที่อยู่ตามเลือกสวนไร่นาและ นะครับทุ่งข้าวนะครับ รุกขเทวดาต่างกับแม่ย่า แม่ย่าอยู่บนเทวดาชั้นฟ้า ท่านแม่คอยปกปักคุ้มครองรักษาช่วยเหลือลูกหลาน เพราะฉะนั้นท่านที่ไม่มีก็อธิษฐานจิตเอาก็ได้ นะครับอธิษฐานจิต ขอบารมีแม่ย่า ที่เป็นเทพเทวดานางฟ้า ได้โปรดช่วยเหลือข้าพเจ้า จุนเจือข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยกับเขาบ้าง ขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาสดีๆกับเขาบ้าง ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งใหญ่กับเขาบ้าง ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยกับเขาบ้าง ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมกับเขาบ้าง ขอให้ข้าพเจ้าทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองไม่มีคำว่าจนต่อแต่นี้ไป แม่ย่าโปรดเมตตาปกปักคุ้มครองรักษา แล้วข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวาย ย้ำนะครับต้องมีข้อแม้นะครับ เพราะว่า นะครับแม่ย่า ต้องการคนดี ต้องการคนที่อยู่ในศีลธรรม ครับท่านก็มีข้อแม้ว่าข้าพเจ้า จะเป็นคนดีวันไหนก็ได้นะอย่างน้อยก็เลือกวันก็ได้ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลือกมา1วันก็ได้ วันนี้แหละข้าพเจ้าจะเป็นคนดี นะครับอยู่ในศีลธรรมให้ครบถ้วนเลย นะครับเลือกมา1วันก็ได้อย่างน้อยก็ได้1วัน นะครับแม่ย่าจะคอยสนับสนุนค้ำชูก็คือเทพเทวดานางฟ้า ที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ก็ขอท่านให้มีบุญสัมพันธ์นะครับก็คือการแผ่บุญ นะครับสร้างคุณงามความดีนั่นเอง แม่ย่าจะให้เองรวยสำหรับสายลายมือกากบาทแล้วนะครับเรามามุ่งตรงไปกับสายลายมือกากบาทดีกว่า นะครับแม่ย่าจะให้เองรวยจะให้เองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของเองจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดต่อแต่นี้ไปท่านจะดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีแก่ตัวท่านตลอดชีวิตถูกรางวัลติด9งวด9งวดติดเอาไปเลยเฮงเฮง ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะประสบความสำเร็จขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะมีความร่ำรวยเขาเรียกว่ามีความคล่องตัว นะครับจากปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายหนี้สินต่างๆจะปลดหนี้ เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับเรากำลังขอกันนะครับ นะครับผมท่านจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางท่านที่ดีอย่างก้าวกระโดด นะครับขึ้นต้องขึ้นให้สุด นะครับรวยแล้วขอให้ข้าพเจ้าได้พบเนื้อคู่แท้สำหรับท่านที่ยังโสด ท่านที่มีคู่อยู่แล้วขอให้เจอความรักที่แช่มชื่น นะครับรักแท้ให้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านขอให้คู่รักของท่าน เจอคนที่นะครับ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับคู่รักของท่านก็คือตัวท่านเองนั่นแหละ นะครับ พบกับความสุขความเจริญ ต่อแต่นี้ไปแม่ย่าจะให้ความประสบความสำเร็จ จะให้ความร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านจะมีการพลิกผันการจัดแจงตามแบบแผนทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์ นะครับ ทำตามกฎเกณฑ์กฎโลกมนุษย์มีกฎโลกสวรรค์มี เพราะฉะนั้นกฎโลกสวรรค์มีท่านก็คืออะไรครับ สัญญาคำไหนคำนั้นนะครับ ว่าท่านจะปฏิบัติวันนั้นก็ทำจงทำวันนั้น ทำไมหมอซันถึงบอกว่าให้ท่านเลือกวันนะครับบางคนทำไม่ได้ นะครับแต่ว่าต้องมีข้อแม้ไง นะครับถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าทำไม่ได้แล้วข้าพเจ้าไม่อยากทำ ไม่สนใจข้าพเจ้าไม่สน นะครับท่านก็รวยไปตามโชคชะตาของท่านครับ นะครับแต่ว่าเรากำลังบอกวิธี ให้ร่ำรวยด้วยแม่ย่า นะครับแม่ย่าก็ขอข้อแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราจะพูดคุยเจรจาเราก็บอกท่านบอกว่าวันนี้เราจะขอ1วันนะครับขอให้ช่วยลูกหลานด้วยนะแม่ย่า แม่ย่าเจ้าขา จะแม่ย่าครับขอให้ช่วยลูกหลานด้วยได้ไหมขอให้ข้าพเจ้าพ้นภัยขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาสดีๆกับเขาบ้างไม่ใช่ไม่เคยมีโอกาสดีเลย นะครับโอกาสไม่มีโอกาสไม่ดีจะเกิดขึ้นในโชคชะตาได้อย่างไร บางคนเป็นอย่างนั้นเยี่ยงนั้นจริงๆไม่เคยมีชีวิตที่ดีกับเขาเลย ก็ลองดูสิครับไม่มีอะไรต้องเสียเสียเงินไม่มีฟังดังนิยายทำนาย จะประสบความสำเร็จโดยง่าย นะครับอย่าคิดลองดี นะครับก็เมื่อในสิ่งที่แม่ย่ามอบให้แล้วก็คือเทพธิดานางฟ้าที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านถ้าเปรียบง่ายๆก็คือมีบุญสัมพันธ์ที่มีอายุมากกว่าท่าน นะครับจะเปรียบกับโลกมนุษย์นะครับท่านมีอายุเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นเอง นะครับเราจะไม่พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดโอ้โหกี่ภพกี่ชาติแล้วเราพูดถึงณเวลานี้ท่านเกิดเป็นมนุษย์ วรรณะของท่านเป็นมนุษย์แต่เทพธิดานางฟ้าเขาอยู่มานานแล้ว นะครับถึงแม้ท่านจะเคยเป็นเทพธิดานางฟ้าลงมาจุติแต่ว่าเกิดมาโลกมนุษย์ใหม่นับเวลาอายุใหม่ตั้งแต่เป็นมนุษย์ แม่ย่าจะให้ท่านรวยท่านก็รับไปเถอะ ท่านจะดื้อทำไม นะครับคนที่จะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน ท่านไม่รับหรือยังไง เขานำพาโชคลาภมาให้นำพาเงินทองมาให้ ที่ดินเลือกสวนไร่นา นะครับสถานที่ต่างๆต้นไม้ที่มีคุณค่า เงินทองวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆที่ดึงกลับมาจากอดีตชาติ นำมาส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง และท่านไม่เอาหรือยังไง นะครับจะลองดีไปเพื่ออะไร นะครับบางคนรู้สึกมันเจ็บมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกข้าพเจ้าไม่ชอบ นะครับ มันพูดลำบากมากนะครับการที่ท่านจะประสบความสำเร็จนั้นก็ถือว่าท่านจะต้องมีพรหมวิหารสี่ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในนั้น นะครับจะปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างปิดกั้นความชั่ว แล้วท่านจะรวยขึ้นมาทันทีทันใด เขาเรียกว่าปัดอุปสรรคทิ้งนะครับสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิสัมปติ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 ฉามิ ปัดอุปสรรคนะครับให้หมดไปสิ้น หลบหลีกนะครับเรื่องชั่วร้ายนะครับท่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า นะครับสัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสสวาหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นะครับยิ่งจนต้องยิ่งสวด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าได้ปัดอุปสรรคออกไปหมดไปสิ้น นะครับอุปสรรคความจนไม่ใช่ดวงท่านไม่ดีครับ สายในมือกบาทดวงดีแต่ว่าโดนกดทับเอาไว้ นะครับแม่ย่าก็จะให้เอ็งรวยนั่นแหละแต่ว่าเอ็งต้องปัดอุปสรรคด้วยตัวคนเดียว ตัวคนเดียว นะครับจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่าน ตกตำแหน่งต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดาบสองไฟเกิดขึ้นตัดสินใจให้รอบคอบจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาผสมเด็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาคนเราล้วนแล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะครับเพราะว่าต้องมีบุญสัมพันธ์กันมานะครับท่านจะไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กับเทพองค์ใดเลยหรือยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นบริวารของท่านไม่ว่าจะไปทำสิ่งใดกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยไหว้พระไหว้เจ้าเลยหรือยังไง นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอยู่แล้วการบุญสัมพันธ์ก็คือการไปกราบไหว้นะครับไหว้เก้าวัดเก้าวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จำท่านได้แล้ว อ๋อบุคคลคนนี้เคยสร้างคุณงามความดีเวลาตายไปจากโลกมนุษย์ ก็ได้ถามนะครับพญายมก็ท่านก็จะถามว่า เอ็งเคยสร้างคุณงามความดีที่ไหนหรือ นะครับ แต่ท่านก็ตอบกลับไปว่าข้าพเจ้าเคยสร้างวัด สร้างบ้าน ช่วยเหลือสถานเด็กสงเคราะห์โอ้โหสถานที่ต่างๆที่ท่านเคยสร้างมาท่านจำได้ระลึกได้แล้ว จงไปเกิดเป็นนะครับสวรรค์เทพเทวดาสวรรค์ชั้นฟ้า ไปอยู่ณที่แห่งนั้นก่อน นะครับเวลาของสวรรค์นั้นยืดยาวเหลือเกินท่านปู่ท่านย่าอยากให้ท่านได้สร้างคุณงามความดี ท่านในเมื่อท่านลงมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วท่านจงนำเงินทองทรัพย์สินนี้ไปช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไปช่วยผู้คนเยอะแยะมากมายเงินทองนี้จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จในตัวท่านก่อนหน้าอื่น ก่อนอื่นแล้วท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเสร็จปุ๊บอย่าลืมหลงระเริง ให้จงรีบนำไปช่วย นะครับอย่าคิดลองดีเด็ดขาดก็คือนำเงินไปใช้ให้หมด ไม่อย่าให้เอ็งรวยแล้วเอ็งอย่านำเงินไปใช้หมดเอ็งจงเจียดเงินแบ่งปันและไปช่วยผู้คนที่เยอะแยะมากมาย คอยปกปักคุ้มครองรักษาสร้างบุญกุศลวาสนาสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ แล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะวาสนาเกรียงไกรเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ในวันไหนที่ดวงชะตาตกต่ำนะครับขออธิษฐานจิตให้ท่านร่ำรวยขึ้นมา คนเราไม่มีขึ้นไปตลอดชีวิต นะครับมีขึ้นก็ต้องมีลงมีใครบ้างที่ขึ้นไปตลอดชีวิต แต่ขึ้นแล้วอย่าลงง่ายๆสินะครับบางคนขึ้นแค่วันเดียวก็ร่วงลงมาแล้วทำไมถึงเป็นดังเช่นนั้น ถ้าดวงดีจริงก็ต้องรวยขึ้นมานะครับดวงดีจริงก็ต้องรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงดีจริงก็ต้องเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองนะครับอย่าทำให้รวยแค่วันเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็ร่วงลงมา บางคนขายดิบขายดีธุรกิจการงานเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบอยู่ดีคือยืนคืนดีขายดิบขายดีนะครับหลงระเริงว่าข้าพเจ้าจะร่ำรวยแล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่ทันไรพรุ่งนี้ยอดตกต่ำร่วงลงมาเบี้ยดินเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสายลายมือกากบาทเอ็กต้องกังวลใจ นะครับถ้าท่านเจอแบบนี้ท่านต้องจงคิดได้ดีแล้วว่าท่านกำลังลองคิด ลองดีที่ผิดทางเคยในอดีต แต่ยังไงท่านต้องรีบขอขมานะครับผมง่ายๆนิดเดียวก็คืออธิษฐานจิตให้แม่ย่ามาช่วยก็คือเทวดานางฟ้าที่มีบุญสัมพันธ์ นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าแม่ย่าคือใครนะครับลองเสิร์ชหาดูเอาเองแล้วกันนะครับ ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเงินล้าน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่1 72 ล้าน นะครับฟังดูแล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ทำไมจะไม่ได้ท่านอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองดวงชะตาตัวเองมันกระจอกหรือยังไง นะครับดวงชะตาของท่านต้อยต่ำหรือยังไงมันย่ำแย่หรือไงตกต่ำเบี้ยดินโดนใครเหยียบย่ำเอาไว้หรือยังไง นะครับถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ได้โดนใครเหยียบย่ำหรือว่าโดนใครเหยียบอยู่ก็ปัดอุปสรรคมันออกไป ด้วยคาถาเงินล้านนั่นเอง นะครับสวดคาถาต่างๆสมหวังดังใจหมายปัดอุปสรรคดวงชะตาท่านมีอยู่แล้ว ท่านทำบุญมามากอยู่แล้วมีใครบ้างที่เขาว่าบอกว่าบุญกุศลไม่มีเลยในชีวิต ทำบุญทำทานมาเยอะ บอกว่าไม่เห็นได้บุญกับเขาสักทีก็ถึงเวลาเบิกบุญมาใช้แล้ว นะครับเรียกบุญกุศลวาสนาขอบารมีท่านช่วยถือว่าเรียกว่าเบิกบุญมาใช้แล้ว ในตำราที่ระบุนะครับผมสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่มีระบุในหนังสือนะครับที่บอกว่า นะครับบอกว่าบุญนำมา เบิกมาใช้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าบุญเก่าก็ใช้ไป บุญใหม่ไม่เคยสร้าง ถึงเวลาลูกหลานจะลำบากจงสร้างคุณงามความดีให้ประสบความสำเร็จ ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับอย่าเบิกบุญมัวแต่เที่ยวไปขอวัดนู้นวัดนี้จุดธูปขอแต่ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลทำจิตใจให้เป็นกรรมฐานทำคุณงามความดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับและท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านครับสาธุ สาธุสาธุ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่านเห็นไหมครับ เราอย่าไปจุดธูปแล้วก็เบิกบุญขอไปเรื่อยเลย นะครับแต่ว่าเงินน่ะไม่เคยหยอดเลย นะครับไม่เคยชำระหนี้สงฆ์กับเขาเลยบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีเงินนะครับแต่ว่า ตอนไม่มีเงินก็ไปเบิกบุญนะครับไปจุดธูป3ดอกนะครับ ใช้ธูปของตัวเองก็ได้เตรียมไปเลยครับ3ดอกสำหรับคนที่ไม่มีเงินซื้อมาเลย1กรัม20 บาทใช้แค่3ดอกค่อยๆใช้ค่อยๆเบิก นะครับจุดธูป3ดอกข้าพเจ้าขอเบิกบุญพูดง่ายๆครับไม่มีอะไรยากมากมาย ไม่มีอะไรยากจุดธูป3ดอกจุดธูปแล้วก็ไหว้พระ หลวงพ่อครับช่วยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอเบิกบุญเบิกบุญบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นวิหารทานธรรมทานนะครับสังฆทานขอเบิกบุญมาก่อน ให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าจากตอนนี้เป็นไม้แห้งขอให้พลิกฟื้นขึ้นมาให้ไม้มันออกดอกออกผลให้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดเพราะณเวลานี้แทบจะทนไม่ไหวแล้วไม่มีข้าวจะกินลำบากเหลือเกิน นะครับอธิบายไปสาธยายไปนะครับการอธิษฐานให้สาธยายยาวๆข้าพเจ้าลำบากเหลือเกินได้โปรดแม่ย่าได้โปรดลงมาช่วยข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าร่ำรวยข้าพเจ้าไม่ดื้อต่อไปแล้ว นะครับข้าพเจ้าจะประสบความสำเร็จนะครับและต่อแต่นี้ไปถ้าข้าพเจ้าจะได้เงินมาข้าพเจ้าจะทำเหมือนหมอดู หมอดูได้เงินมาส่วนหนึ่งก็จะนำเงินไปทำบุญทำเงินทำบุญไม่ขาดสายทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยสถานเด็กสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นนะครับช่วยสร้างวิหารทานธรรมทานช่วยผู้คนแจกโรงทานไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดข้าพเจ้าจะค่อยๆทำนะครับแต่ว่าข้าพเจ้าจะทำไปตลอดชีวิตหยุดไม่ได้แต่หยุดเมื่อไหร่บุญเองหมดเองจะลำบากเองจะได้ไปสู่นรกภูมิก็ได้เพราะว่าเวลาบุญลำบากมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดความเศร้าหมองความเศร้าหมองจะเกิดอะไรขึ้นก็คิดจิตใจเป็นวิปลาสคิดทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามนั้นก็อย่าไปจนเลยจันจงร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดวิธีร่ำรวยก็คือการเบิกบุญมาใช้นะครับสร้างคุณงามความดีถ้าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวไปซื้อธูปมา1 กรัม นะครับจุดธูป3ดอกหรือว่า16ดอกไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าองค์ทีกงหรือไปไหว้ตามวัดวาอารามต่างๆ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ข้าพเจ้าร่ำรวยอธิษฐานจิตตามหมอซันก็ได้นะครับตามที่ท่านอธิษฐานจิตพูดยังไงก็ได้พูดแต่สิ่งดีอย่าพูดสัปดนนะครับอย่าพูดเรื่องเลอะเทอะเลอะเลือนไม่เอาอยากจะไปขอเรื่องสัปดนไม่เอานะครับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับผมอย่าเพิ่งขอนะครับอยากจนหรือไงอย่าคิดลองดีหรือไงนะครับอย่าคิดลองดีถ้าคิดลองดีจะได้จนจริงๆเพราะว่าความจนมันน่ากลัว นะครับ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันแทบจะร้องไห้ท่านจงเบิกบุญมาแล้วจงจำไปตลอดชีวิต นะครับแล้วจะต้องทำบุญทำทานไปตลอดชีวิตเพราะว่าโลกมนุษย์นั้นสั้นเป็นอย่างมาก เม่ย่าจะส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองต่อแต่นี้ไปเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความเจ็บไข้ได้ป่วยความปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาการมองการไกลถึงอนาคต ดวงชะตาของท่านจะเปิดขึ้นมาทันทีทันใดสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับผมกลุ่มคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเรามาสร้างความดีไปด้วยกันนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะครับสงสัยอะไร search หาข้อมูลครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมแช่มชื่นครับสวัสดีครับ